สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วาสนาเบลล่า วินชวิน อวดภาพอุ้มน้องหมา เจอคอมเมนต์นี้ถึงกับไปไม่เป็น สำหรับวินชวินเจียรวนนท์หวานใจของสาวเบลล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสาวเบล ลงอินสตาแกรมของตัวเองมาแล้ว กับทริปไปต่างประเทศคู่กัน และตอนนี้เวลาหนุ่มวิวจะลงรูป ก็มักจะมีคนรอดูและจับตาอยู่เสมอ ว่าจะมีสาวเบลอยู่ร่วมเฟรมด้วยหรือไม่ และไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็เป็นที่จับตามองอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดหนุ่มวิวได้ไปเที่ยวกับครอบครัวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปล่องเรือท่ามกลางบรรยากาศสวยๆ นอกจากนี้ยังได้พาสุนัขตัวโปรดไปด้วย บอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาชื่นชมในความหล่อสะอาดของหนุ่มวิว แต่ว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็น top comment ของโพสต์นี้เลยก็ว่าได้ โดยมีคอมเมนต์หนึ่งเมนต์บอกว่า หล่อมากอยากเป็นหมา เพราะเป็นเบลล่าไม่ไหวค่ะ คอมเมนต์นี้มีแฟนคลับคนอื่นเข้ามากดไลค์เกือบ ห้าร้อย คนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์สุดฮาที่เรียกรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ดังนี้ค่ะ เห็นด้วยค่ะ เอ็นดู น่ารักไม่ไหว